ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ไม่มีใครยังรู้ว่าอนาคตเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวังความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะ ให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระวจนะของพระองค์เวลานี้เตรียมใจเราให้พร้อมในการได้ยินเสียงของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนครับวันนี้ อยากจะใช้บทเพลงชายขาหักในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ วันนี้ยังคงเรื่องแกะหายอยู่นะครับแล้วก็เป็นตอนเมื่อพบแล้ว จะมีบางคนไหมครับที่เหมือนกับว่าไม่เข้าใจว่า พระคัมภีร์เมื่อวานเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนะครับผมอยากจะให้เราดูอีกทีหนึ่งนะพระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่า ในเวลานั้นบรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้เพื่อจะฟังพระองค์นะครับ แล้วพวกฟาริสีก็บ่นว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินด้วยกันกับเขาพระเยซูจึงตรัส อุปมาต่อไปนี้ให้พวกเขาฟังว่าใครในพวกท่านที่มีแกะร้อยตัวและตัวหนึ่งหลงไปจะไม่ทิ้งเก้าสิบเก้าตัวนั้นไว้กลางทุ่งหญ้าและออกไปตามหาตัวที่หายไปนั้นจนกว่าจะพบหรือนะครับ แล้วเรื่องมันไม่จบตรงนั้นนะครับ เรื่องมันก็คือต่อว่า และเมื่อพบแล้วนะครับและเมื่อพบแล้วเขาก็ยกขึ้นใส่บาแบกมาด้วยความชื่นชมยินดีและเมื่อมาถึงบ้านเขาก็เชิญมิตรสหายและเพื่อนบ้านให้มาพร้อมกันและพูดกับพวกเขาว่ามาร่วมยินดีกับข้าเพราะข้าพบแกะของข้าที่หายไปแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายในทำนองเดียวกันจะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์เรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่มากกว่าเรื่องคนชอบธรรม เก้าสิบเก้า คนที่ไม่ยอมกลับใจครับพี่น้องครับถ้าเกิดคุณได้อ่านเรื่องนี้จนจบคุณพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมครับ ว่าเรื่องที่พระเยซูคริสต์เล่าให้คนฟังนะครับคนที่บ่นว่าพระองค์ว่าพระองค์ต้อนรับคนบาปแล้วกินด้วยกันกับเขาได้ยังไงเนี่ยพระองค์น่าจะรู้ว่า คนคนพวกนั้นเป็นคนบาปนะครับแต่พระเยซูบอกว่าอย่างนี้ครับ มีแกะอยู่ร้อยตัวครับ แล้วตัวหนึ่งมันหายไปครับ แล้วคนเลี้ยงเนี่ยทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัวเลยครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแกะตัวเดียวนั้นมีค่า และเมื่อวานนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณ บางคนอาจจะได้ความรู้สึกนั้นว่าเราคือแกะตัวนั้นนะครับ เราคือแกะตัวนั้นครับตัวที่พระเยซูคริสต์ ทิ้ง แกะเก้าสิบเก้าตัวไว้แล้วมาตามหาเรานะครับผมเชื่อว่าพวกคุณจะมีประสบการณ์นะครับ ที่เมื่อพระเยซูคริสต์มาหาคุณนะครับ ตามหาคุณ คุณอยู่ในที่ที่ ไม่สมควรจะอยู่หรือว่าไม่น่าจะมีใครหาเจอแล้วแต่พระเยซูคริสต์ยังตามไปจนเจอคุณนะครับ และด้วยกรณีนั้นนะครับในคำอุปมาก็คือว่าพระองค์ได้ละแกะเก้าสิบเก้าตัวไว้ครับ ความหมายก็คือว่าไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่เห็นความสำคัญของแกะเก้าสิบเก้าตัวนะครับเพราะพระคัมภีร์เฉลยให้เรารู้ตอนหลังครับเราเห็นไหมครับว่า เพราะว่านะครับ เมื่อพระองค์เจอเรานะครับเจอแกะตัวนั้นก็คือเราหายไปแล้วพระองค์ก็แบกใส่บ่าครับ เป็นการช่วยนะครับยกเรานำเราออกจากความผิดบาปครับแบกใส่บ่ากลับมาด้วยความชื่นชมยินดีครับ และยังไม่พอครับเมื่อมาถึงบ้านครับเห็นไหมครับถ้าบ้านนี่คือคริสตจักรครับถ้าบ้านนี่คือที่ที่พระเจ้าเตรียมไว้ต้อนรับคุณนะครับพระองค์เชิญมิตรสหายมาครับมิตรสหายเพื่อนบ้านมาแล้วก็มายินดีด้วยกันครับ นี่เป็นภาพของความชื่นชมยินดีที่พวกเราได้มานะครับนั้นวันนี้พระคัมภีร์จึงมาถึงเราตรงนี้ครับว่าเมื่อพบแล้วครับ วันนี้คุณได้พบแกะ คุณได้พบสิ่งที่พระเจ้าให้คุณทำคุณได้พบจุดประสงค์ที่พระเจ้านำคุณมาแล้วครับให้คุณมาทำอะไรครับ เมื่อพบสิ่งนั้นแล้ว ชื่นชมยินดีครับทำครับแบกใส่บ่าครับใส่บ่าอาจจะหมายถึงการที่เราเอง ทำงานให้กับพระองค์ครับใช่ไหมครับเขาบอกว่าใส่บ่าแบกหามมาครับด้วยความชื่นชมยินดีครับและเมื่อมาถึงบ้านเป็นไงครับ บางทีคุณหลายคนครับจำเป็นที่จะต้องมีบ้านครับและเราอยากจะต้อนรับคุณสำหรับ Happy Rock นะครับที่ที่นี่จะเป็นบ้านของคุณครับเราจะมีมิตรสหายเพื่อนบ้านมาครับแล้วก็ชื่นชมยินดีครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ในทำนองเดียวกันครับพระเยซูบอกงี้ครับข้อเจ็ดครับ จะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์เรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจ ในสวรรค์จะชื่นชมยินดีทุกครั้งเมื่อมีคนกลับใจครับและเรารู้เลยครับนั่นเป็นงานเลี้ยงชื่นชมยินดีที่เราวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ไปนะครับร่วมชื่นชมยินดีด้วยกัน และในสวรรค์ชื่นชมยินดีเพราะว่ามีคนหนึ่งกลับใจครับ มากกว่าคนเก้าสิบเก้าคนที่ไม่ยอมกลับใจครับเราเห็นสาเหตุของการทอดทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัวหรือยังครับก็คือแกะเก้าสิบเก้าตัวที่ยังไม่ยอมกลับใจที่คิดว่าตัวเองดีแล้วชอบธรรมแล้วที่เป็นเหมือนพวกฟาริสีครับคิดว่าทำไมพระองค์ไปอยู่กับคนบาปไปกินดื่มกับคนบาปทำไมไม่สนใจฉันทำไมไม่เอาเวลามากินดื่มกับฉันแต่พระองค์บอกว่างี้ครับ มันเป็นเรื่องชื่นชมยินดีครับเมื่อเราได้เจอแกะตัวหนึ่ง ที่หลงหายไปครับ พี่น้องครับ วันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงคุณว่ายังไงครับ พระองค์ตรัสอะไรกับคุณครับ พระองค์บอกว่าจะมีความชื่นชมยินดีครับ จะแบกใส่บ่าครับ วันนี้พระเจ้าสัญญาอย่างนี้ครับว่าเมื่อพบแล้วครับ พระองค์ทำกับคุณยังไงครับ พระองค์แบกใส่บ่าครับ พระองค์จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองยินดีกับคุณครับ มันเป็นภาพของคุณเมื่อคุณได้มารู้จักพระเจ้าครับ ผมเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์นี้มาแล้วนะครับ คุณได้มีความรู้สึกถึงเมื่อพระองค์ได้แบกคุณใส่บ่า และวันนี้พระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราครับ เมื่อเราเจอพี่น้องของเราที่กลับใจ เมื่อเราเจอคนที่เจ็บปวดคนที่ลำบากมาเป็นไงครับ ช่วยเขาครับ พยุงเขาครับ ประคองเขานะครับ อาจจะแค่ช้อนตัวก็ได้ครับ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะแบกใครใส่บ่าได้ แต่ภาพการแบกใส่บ่าคือสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเรา และวันนี้อยากให้เราได้เห็นสิ่งที่เมื่อพบแล้วเราจะทำสิ่งใดครับ เราจะต้อนรับเขาด้วยความชื่นชมยินดี เราจะมีงานเลี้ยงฉลอง และเราจะมีโอกาสได้บอกเขาว่าพระเจ้ารักเขามากแค่ไหน พี่น้องครับ ขอพระเจ้าสอนเราด้วยพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ครับ แกะหายและเมื่อพบแล้ว พระเจ้าทำสิ่งนั้นกับคุณกับผม และกับพี่น้องใหม่ๆทุกท่านด้วยครับ ถ้าเกิดคุณอยากมีประสบการณ์นี้นะครับ มีโอกาสที่จะอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์จะชื่นชมยินดี พระองค์ตามหาคุณครับ และพระองค์ใช้วิดีโอนี้ในการที่จะมาถึงคุณวันนี้ครับ เราพบคุณแล้วครับ และเราอยากจะพยุงคุณขึ้นมาแบกใส่บ่า และนำคุณมาชื่นชมยินดีด้วยกันครับ พี่น้องได้รับอะไรบ้างครับวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าเองได้ตรัสผ่านพระเจ้าของพระองค์ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็รวมถึงในเพลงที่ผมได้มีโอกาสร้องไปด้วยนะครับ ผมชอบประโยคนั้นมากนะครับ ที่เขาบอกว่าในทุกเรื่องร้ายๆ มักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ให้เราเห็นสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราครับ เราไม่รู้ครับว่าอนาคตจะเป็นไง แต่เรามีความหวังว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดูเหมือนเลวร้ายนั้นกลายเป็นสิ่งที่ดีครับ ครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่าน และก็วันนี้อยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องบางคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับ ถ้าวันนี้พระเจ้านำคุณมาถึงตรงนี้นะครับ อยากให้คุณได้มีโอกาสเปิดใจออกต้อนรับพระเยซูครับ เราจะทำด้วยกันอย่างนี้ครับ ก็คือว่าเราจะอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์ด้วยกันครับ ให้เราอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ พระองค์มาพบเราแล้ว และเราชื่นชมยินดี เรารู้ว่าพระองค์แบกเราใส่บ่านำเรากลับบ้านมาอยู่กับพระองค์ พระเจ้าเราขอเปิดใจออกสำหรับเราบางคนที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เราขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจเราเวลานี้ เราขอเปิดใจเราออก ยอมรับในความผิดบาปที่เราทำมา และขอพระองค์โดยพระโลหิตของพระองค์ที่สิ้นพระชนม์เพื่อเราบนไม้กางเขน ด้วยบาดบาดแผลของพระองค์ด้วยรอยเฆี่ยนของพระองค์เราได้รับการรักษา และเราขอรับสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พี่น้องครับผมเชื่อว่าพระเจ้าเองได้พบคุณแล้วครับ และเมื่อคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนี้คุณเป็นของพระองค์แล้วครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ